สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับวันนี้คนค้นพระนะครับ อี พี ที่หกร้อยห้าสิบห้านะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ นะครับ รายการละสามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ รายการละสามร้อยบาทนะครับ หกร้อยห้าสิบห้านะครับนี่ครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้าชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามหน่อยครับ หกร้อยห้าสิบห้านะครับสามร้อยบาทนะครับ หมายเลขหนึ่งครับเป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับนี่ครับ สภาพยังสวยนะครับคมลึกนะครับชัดเจนนะครับนี่ครับ นี่ครับหูพระนี่คมเลยนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับ เกตชัยโยนะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ ต่อไปหมายเลขสองนะครับ เป็นสมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับ สมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรติครับหมายเลขสองครับ ก็ยังสภาพสวยอยู่นะครับ หมายเลขสามเป็นสมเด็จเก่านะครับนี่ครับมีแตกลายงานนะครับ นี่มวลสารเยอะนะครับนี่ครับ เป็นเม็ดๆก้อนๆเต็มไปหมดเลยนะครับหมายเลขสามนะครับนี่ครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นสมเด็จหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับเป็นปกโพนะครับนี่ครับ สมเด็จปกโพหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับนี่ครับเก่าๆนะครับผสม เนื้อสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับ ปกโพหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นเหรียญปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับนี่ครับมีต่อโค้ดนะครับ เหรียญปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่ครับด้านหลังคล้ายๆเป็นวงเดือนนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นพระวัดพับนะครับพิมพ์สมาธินะครับ หมายเลขหกนะครับ วัดพระพิมพ์สมาธินะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นพระลีลานะครับ ลีลาเม็ดขนุนนะครับนี่นะครับ มีแร่ดอกมะขามนะครับลีลาเม็ดขนุนนะครับ ต่อไปหมายเลขแปดนะครับเป็นซุ้มกอเก่านะครับนี่ครับคมลึกนะครับนะครับซอกแขนนี่ลึกๆเลยนะครับซุ้มกอนะครับหมายเลขแปดนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็น พระวัดถ้ำเสือนะครับพระถ้ำเสือนะครับ พระถ้ำเสือนะครับ นี่ครับมีหินมีกรวดครับ พระอยู่ตามในถ้ำนะครับ พระถ้ำเสือนะครับนี่ครับ ครับเจ้าของเขาถักลวดไว้นะครับ รอยใช้มาบ้างนะครับนี่ครับ หมายเลขสิบนะครับก็เป็นพระถ้ำเสือนะครับนี่ก็เก่านะครับ มีเรื่องพลาสติกมานะครับ หมายเลขสิบนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มนะครับ เหรียญหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคล่นะครับเนี่ยครับ ขอเป็นกระด้งเลยนะครับ สิบสองนะครับเป็น พระคงนะครับ พระคงนะดีนะหมายเลขสิบสองนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็นหลวงพ่อกวยนะครับเป็นรูปเหมือนครับหลวงพ่อกวยนะครับ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับหมายเลขสิบสามนะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ หมายเลขสิบห้านะครับเป็นแม่ย่าสุโขทัยนะครับเนี่ยครับพระแม่ย่านะครับ สุโขทัยนะครับปีสิบสามนะครับเนี่ยครับสอลึกนะครับห้าสิบหกสิบปีนะครับเนี่ยครับ หมายเลขสิบหกนะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อสุรินทร์นะครับ หลวงพ่อสุรินทร์นะครับวัดลาดบัวขาวนะปีหนึ่งสองนะครับ ด้านหลังเป็นรูปหมูนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็นพระปิดตานะครับมีกริ่งนะครับ นี่ครับ ด้านหลังเป็นรูปหลวงพ่อปานนะครับ วัดท่าทรงสร้างนะครับ มีกริ่งนะครับ เขย่าเสียงดังนะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับเป็นพระพุทโธน้อยนะครับเนี่ยครับ พระพุทโธน้อยครับ หมายเลขสิบเก้านะครับเป็นตลับสีผึ้งนะครับเนี่ย หลวงพ่อกลวยนะครับเนี่ยครับด้านล่างจะเป็นเลขหนึ่งนะครับ โดนความร้อนมานะครับเนี่ย เริ่มละลายนะครับ หลวงพ่อกลวยนะครับสีผึ้งหลวงพ่อกลวยนะครับ ยี่สิบนะครับเป็นศิวลีนะครับเนื้อดินเผานะครับหลวงพ่อกลวยเหมือนกันนะครับ นี่ครับคมชัดนะครับดูขานะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับเป็น หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ หมายเลขยี่สิบสองแล้วก็เป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับวัดบางคลานนะครับ ยี่สิบสามนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะครับ เหรียญหลวงพ่อเพชรสุราษฎร์นะครับเนี่ยเป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะครับหูเชื่อมนะครับเนี่ยครับหูเชื่อมนะครับ หลวงพ่อเพชรสุราษฎร์นะครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสว่างนะครับเนื้ออัลปาก้านะครับ เหรียญหลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทราปีหนึ่งหกนะครับ เสาห้าเจริญสี่นะครับ ยี่ห้านะครับเป็นเหรียญสมเด็จโคสาจารย์เจริญนะครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมเหมือนกันนะครับ ยี่สิบหกนะครับเป็นสิงงาแกะนะครับเลี่ยมเก่านะครับ สิงงาแกะเลี่ยมเก่าเลยนะครับเนี่ย สิงงาแกะนะครับ สามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นหน้าเสือหลวงพ่อเปิ่นครับเป็นตลับยาหม่องเสาห้าครับ พร้อมซองเดิมเลยนะครับ ซองเดิมเลยนะครับอยู่ในซองเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับเป็นหน้าเสือนะครับลงยานะครับ ด้านหลังมีผงแล้วก็ตะกรุดนะครับ นะครับอยู่ในซองเดิมเลยนะครับ สามร้อยบาทนะครับนี่ครับ ยี่สิบแปดนะครับเป็นแหวนหลวงพ่อกวยนะครับนี่ครับในเนื้ออัลปาก้านะครับ ปีหกสองนะครับนี่ครับ แหวนหลวงพ่อกวยในอัลปาก้านะครับปีหกสองนะครับ หมายเลขยี่สิบเก้านะครับเป็นยี่สิบห้าศตวรรษนะครับนี่ครับ ผมเลี่ยมเดิมเลยนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ หมายเลขสามสิบนะครับเป็นหลวงปู่แหวนนะครับอันนี้ก็กล่องเดิมนะครับปีสองศูนย์นะครับ วัดดอยแม่ปังนะครับนี่ครับ นี่หลวงปู่แหวนนะครับด้านหลังเป็น สมอนะครับแล้วก็ คล้ายๆโล่นะครับ ข้าราชการตำรวจน้ำนะครับปีสองศูนย์นะครับต่อโค้ดนะครับ ปีสองศูนย์นะครับ ต่อโค้ดสภาพสวยเดิมเลยนะครับ สามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับนี่ครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ